ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมถึงเวลารอคอยนะครับของอาจารย์สมานคลอง3นะฮะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมารับชม รับฟังต่อเนื่องกันเลยครับ
ค่ะ
อืมใช่ใช่ผิวผิวด้านบนนะครับ
ใช่ไหมฮะ นึกออกไหมครับ ผิวด้านนอกก็จะเปื่อย
ครับ
พอเปื่อยปุ๊บหยิบขึ้นมาจากกรุล้าง
อืม
ทีเดียวหายเลย
อ๋อครับครับใช่
เปลือกหลุดไป
ครับ
นี่เหลือแต่แก่นแล้วเปลือกหายไปแล้ว
อืม ครับ
แก่นก็จะแข็งเป็นมันเงา
อืม
นะโดนความชื้นนานๆเปลือกก็หลุดไปอันนี้ความเป็นมาไปด้วยดูกันไปด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็ <coughs> ต่อมาเราก็มาดู ในร่องของพระ ในร่องขอบนี้ นะฮะในร่องขอบนี้นะครับ วันนั้นองค์ที่เขาเข้ามาให้ดูคุณเล็กก็ได้ดูนะฮะหน้าได้ดู
ครับได้ดูครับได้ดูครับ
นี่ฮะในร่องขอบนี้ท่านผู้ชม
ครับ
เป็นคล้ายๆกับฟันหนูฮะ
อืม ครับ
จะมีตัวหนอนเล็กคล้ายๆตัวหนอนเป็นฟันหนู
เล็กๆอืม
ยิบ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 เต็มไปหมดเลย
ครับ
เต็มไปหมดเลยนะครับตามร่องเนี่ยฮะ นะฮะมีจริงๆแล้วมีหมดนะครับตามร่องเนี่ยแต่ทีนี้เขาล้างออกไปหมดแล้ว
ร่องพื้น ครับผม
ล้างออกไปโดนขัดโดนล้างพอเขาเลี่ยมอ่ะ องค์นั้นอ่ะองค์ที่เราให้เขาให้ดูแล้วเขาซื้อให้เขาบอกช่วยดูให้ดีเลี่ยมหุ้มมาถึงนี้
ครับ
หุ้มเงินเก่าแล้วก็เปิดหน้า
อืม อ๋อครับผม
นะสมัยก่อนจะเลี่ยมอย่างนี้ เลี่ยมจับขอบเปิดหน้าก็หายไป ก็เหลืออยู่ในร่องแต่ที่จริงแล้วในร่องเนี่ยจะเป็นตัวหนอนที่ลึกชัดกว่าทั่วๆไป นะทั่วๆไปก็จะเป็นตัวหนอนย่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 นเหมือน
อืม
พระผงน่ะ
ครับ
มีตัวหนอนเหมือนหลวงปู่ภูเหมือนพระผงนะเวลาเขาถอนขึ้นมาจากพิมพ์นะ
ใช่ใช่ ครับ
มันจะมีรอยเหนอะไปทั่วเต็มไปหมด
ถ้าสมัยใหม่ก็เรียกเป็นรอยเหนอะนะครับผม
รอยเหนอะฮะทั่วเต็มไปหมด
รอยเหนอะของ ปูนที่แห้งเป็นกัง
ปูน อันนี้ก็เป็นน้ำดิน
นะครับผม ครับผม
เหมือนพระคงเหมือนพระคงพระคงจะมีรอยเหนอะ
ใช่ มีเหมือนกันนะครับ
แถวโพล่องโพนะครับนะเหมือนกันนะจะมีรอยเหนอะไปหมดเลยถ้าเผื่อของสวยๆนะครับและตรงนี้เนี่ยจะเป็นรอยคม
ใช่ครับผม ครับผม
เป็นฟันหนูคล้ายๆฟันหนูจะ ตรงหัวไหล่เนี่ยตั้งแต่บริเวณหัวไหล่ลงมาถึง ข้อมือเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นรอยลึก จะเป็นรอยฟันหยุมๆสูงต่ำสูงต่ำเป็นหลุมๆหลุมๆนะฮะ คมชัดเป็นรอยลึกตรงถึงข้อมือนะครับนี่ฮะจุดแท้จุดเก๊
อืม ครับ
อยู่ตรงนี้
อืม
<coughs> ครับโทษครับ จุดเก๊จุดแท้อยู่ตรงนี้จริงๆนะครับเราชี้ชัดกันตรงนี้ถ้าเผื่อมีตรงนี้จะเพิ่ม
อืม ความมั่นใจ
ดูว่าง่ายขึ้นมั่นใจขึ้นนะครับนะฮะนะครับถ้าไม่มีตรงนี้รูดไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูเนื้อดูรูปทรงอย่างอื่นนะครับที่หลายๆอย่างที่เป็น
ครับ ครับ
นะครับ ดูอย่างนี้นะครับดู วงแขนก็จะอ่อนช้อยอย่างนี้นะครับวงแขน นะครับต่อไปเรามาดูข้อมือข้อมือก็จะเว้าลงไป
ครับ
นะครับวงแขนทิ้งลงมานะข้อมือจะเว้าลงไป
อื
นะ
ม
ครับ ครับดูตรงมืออันนี้เป็นจุดสำคัญ
ครับ
นะฮะจุดสำคัญของพระพิมพ์นี้
ครับ
นะครับท่านผู้ชมดูนะสังเกตดูบริเวณนี้นะครับ คุณกบช่วยซูมบริเวณนี้นะฮะครับ โอเคนะครับนะฮะบริเวณนี้ครับ ดูนิ้วฮะดูนิ้วมือนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนิ้วมือ หน้านะฮะเนี่ยสังเกตดูนิ้วมือนะครับนิ้วมือก็จะเป็นเส้นเส้นคมมาก
ครับ
นะครับ นิ้วมือจะคมมาก นะฮะ เห็นไหมครับ นิ้วมือจะเลี้ยวจิ้วเลี้ยวนี่ลงมาแต่ที่สำคัญที่สุดคืออะไร ดูนิ้วหัวแม่มือก่อนครับท่านผู้ชม
ครับ
นะฮะดูนิ้วหัวแม่มือ นี่ครับ งอโค้งเหมือนกับเรา เรียงนิ้วอย่างนี้แล้วยกหัวแม่มืออย่างนี้
ครับ
นะมองภาพให้ออกนะครับ
หัวแม่มือเหมือนตั้งขึ้น
นี่ฮะ
ฮะ
นี่นะครับ
ฮะ เหมือนหัวแม่มือชี้เข้าหาขาท่านนะครับ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
ใช่ นะถ้าของปลอมนิ้วอย่างนี้ครับ
อืมครับนิ้วตรงๆเลย
ตรงๆเลยหัวแม่มือไม่กระดกอย่างนี้
ครับผม ครับ
นะนี่ครับ
โอ้จุดหลักตรงนี้ไม่ น้อยคนที่จะมองสังเกตเห็นนะครับ
ฮะ ฮะเป็นตุ่มเห็นไหมครับหัวแม่มือเป็นตุ่ม
นะฮะ ครับผม
ความอ่อนช้อยของช่างนะครับนิ้วยกขึ้นมาเห็นไหมครับ เห็นไหมเหมือนที่ผมทำไหมครับ
ครับผม
นิ้วยกขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมฮะ นะครับนี่ครับ จุดสำคัญนะครับ เห็นไหมฮะ
โอ้ ครับผม
ต่อมาเนี่ยในร่องเนี่ยจะต้องมีเส้นเส้นทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะ
ครับผม
องค์ที่เต็มองค์ของผมอะนะ <coughs> โทษที่เต็มองค์ของผมเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเส้นยังเต็มอยู่ เส้นตัวหนอนอย่างนี้นะครับจะเป็นเส้นสลับกัน
อืม จะวิ่งไปทั่วเลยนะ
วิ่งไปทั่วเลยแหลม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 เต็มไปหมดเลย
ครับผม
นะครับ
อืม
นะฮะต่อไปเรามาดูตรงนี้อีกนะครับ ขางอลงมานี้ปลายเท้าดูเท้าครับเท้าทั้งสองข้าง เขาเรียกว่าภาษาเซียนเขาเรียกว่ารองเท้าบูท
ครับผม
เหมือนใส่รองเท้าบูทฝรั่งสมัยเก่า
อืม
จิ๊กโก๋เก่าว่างั้นเนี่ย
ครับผม
นะเราเปรียบเทียบแต่ไม่ได้เปรียบเทียบว่าท่านเป็นจิ๊กโก๋นะครับ แต่เราเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพ นะของการจดจำ
ครับผม
นะครับเหมือนใส่รองเท้าบูทจริงๆแล้วคือรองเท้าเทวดา
เป็นการช่วยจำ นะ อ๋อครับผม
นึกออกไหมฮะพระพุทธรูป
ฮะใช่ใช่
เท้าพระพุทธรูปนะหรือว่าพระมหากษัตริย์
อืม
เท้าพระมหากษัตริย์อยู่ในวัง
ครับผม
นะครับมีส้นเท้าแล้วก็มีปลายเท้าแหลมขึ้นไป
อืม
น่าเห็นไหมครับ
ครับ
ปลายเท้าก็จะแหลมขึ้นไป นึกออกไหมฮะนึกออกเท้าพระบูชานะ
ครับผม
อยุธยายิ่งชัดเลย
โอ้
นะครับเท้าจะแหลมขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งในระหว่างข้างล่างนี้ก็คือพื้นตรงนี้
ฮะ อืมเพื่อระวัง
นะ พื้นระหว่างขานี่
ครับ
นะครับระหว่างขาจะมีเนื้อเกินขึ้นมาถ้าองค์ชัดๆปุ่มนี้จะค่อนข้างจะกลม
อืม
ครับผมนะฮะก็รับชมกันไปนะฮะยังมีต่อเนื่องกันวันจันทร์รับชมกันต่อนะฮะ
ค่ะ
ครับทีนี้เรามาพูดถึงหลวงปู่สุขนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า
ค่ะ
นะครับพิมพ์ประภามณฑลนะครับเป็นพระ
ค่ะ
พิมพ์นิยมอีกหนึ่งพิมพ์นะฮะ
ค่ะ
ด้านหลังจะมีรอยจานแทบจะทุกองค์นะครับ
ค่ะ
พิมพ์นี้ก็ถนนราคากันเป็นหลักล้านนะฮะ เล่นกันแบบสภาพไม่สวยไม่สวยก็ 3-4 แสนบาทนะครับ
อืมค่ะ
เขาเรียกพิมพ์สี่เหลี่ยมประภามณฑลนะครับข้างรัศมี นะฮะได้รับความนิยมสูงนะครับต่อเนื่องกันเลยนะฮะเนื้อหานะที่จะพบกันนะฮะจะมีเนื้อฝาบาทเนื้อสำริดและเนื้อทองแดงเถื่อนเป็นต้นนะครับโดยปกติแล้วได้พบเห็นวัตถุมงคลของหลวงปู่สุขเนี่ยมักจะพบเห็นกันที่2พื้นที่
ค่ะ ค่ะ
คืออำเภอวัดสิงห์อำเภอวัดสิงห์ก็คือชัยนาท
ค่ะ
เขาวัดท่านเนี่ยอยู่เลยวัดสิงห์ไปหน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะพบกันที่หนึ่งคือกรุงเทพมหานครเนื่องจากมีพระบางพิมพ์สร้างและปลุกเสกที่วังนางเลิ้ง นะครับของพลเรือเอก
อืมค่ะ
พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะครับกรมหลวงชุมพร
กรมหลวงใช่ค่ะ
ฮะอุดม
เขตอุดมศักดิ์
ครับผมนะฮะที่วัดอนงนั่นเนี่ยอนงคารามนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
สำหรับด้านพุทธคุณนะฮะก็คือเมตตามหานิยมสูงนะครับแคล้วคลาด หลวงปู่ศุขนี่นะฮะตำรวจชอบมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เขาเคยจับคนร้ายแล้วแบบคนร้ายยิงต่อสู้นะยิงสวนไปแล้วยิงไม่เข้ายิงคนร้ายไม่เข้า
ค่ะ
เพราะจับว่ามีหลวงปู่ศุของค์เดียว
อืม อ๋อว่าห้อยอะไรไว้อืมค่ะ
ใช่ครับ นะครับถือว่าหลวงปู่ศุขนี่แล้วก็ท่านก็เป็นอาจารย์ของ กรมหลวงชุมพรด้วย
อืมค่ะ
นะครับผมแล้วก็มีวิชาอาคมมากนะครับ จัดสร้าง แล้วก็ยังมี ที่วัดกุกโคกหมอนะฮะมีหลายสภาพโดยเฉพาะกรรมการให้จับฉลากเลือกตำบลกันก่อนนะฮะเลือกลำดับนะครับในการเช่าพระบูชาในกุนี้นะฮะ นะครับดังนั้นวัตถุมงคลชุดนี้ผมว่าสุดยอดใครมีบูชานะฮะ น่าจะเก็บไว้ใช้นะฮะไม่สมควรให้ออกมาให้จำหน่ายบูชาเพราะว่าเป็นพระที่ดีเพราะหลวงปู่ศุขเนี่ยเป็นพระที่เก่งมาก
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะก็ขอขอบพระคุณ พี่ป๋องสุพรรณ
ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะนายกรองนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวขอพักกันสักครู่นะครับ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ